มันมีเอาเข็มฉีดยามันดูดพ่อทำอะไรอ่ะ
พ่อแพ็คของให้ลูกค้าค่ะ
โอ๊ยทำไมมันใหญ่อ่ะ
จ้า
พ่อหนูขอทำ
ทำไม่ได้มันใหญ่ค่ะ กาวเทียนหก
พ่อช็อกโกแลตอยู่ไหน
เข็มเบอร์เก้าเข็มเบอร์สิบ
เอาไปวางไหน นี่เป็นบ้าไปแล้วนะ เป็นบ้าเป็นบอไปแล้วนะไปวางไหนล่ะ
เข็มเบอร์เก้าเบอร์สิบอย่างละสี่
หือ ไปวางไหน
ได้เบอร์ยี่สิบก็สี่
เป็นประสาทจริงๆเลย
เดี๋ยวอันนี้ไว้ก่อน นะ เช็คของ
โอ๊ยเอาสีแม่มือ
เอาไว้นี่ ไม่ เลิกแพ้เลิกเพ้อได้แล้ว
เช็คของให้ลูกค้านะครับ
อยากเล่นสีดำ
เข็ม
สีดำมันหมดแล้ว
ฉีด หนึ่ง มิลลิลิตร หก
หัวหอดกันเก่าหูขึ้น
สลิง สี่ชุด
เหมือนแล้วก็แดงมันเหลือ
อย่างละสอง
ทอดผสมล่าหมูเก่าแล้วกินผสมเก่า
ผ้าเช็ดน้ำสิบ อันนี้หกอันนี้สี่สิบ
ไหนหนูเอาช็อกโกแลตไปไว้ไหน ไม่
คอไตซิน
เป็นบ่าแห้งแต่คนนี่นี่นี่อยู่นี่
หก หนึ่งสองสามสี่ห้า
ฝาขนมนี่ไปไหนนี่ฝาขนมนี่
คอไตซินหก
มดจะมาแล้วนะเนี่ย
พยาตาหก
ฮะ
พ่อพ่อพ่อหนูอยากเอา ที่พินผี
เดี๋ยวเดี๋ยวป้าทำงานอยู่ค่ะ
ถอยออกมาก่อนแป๊บนึง
เอา
พยาตาสาม
มาเอามานี่เดี๋ยวป้าทำให้นี่มาดูอะไรเนาะช็อกโกแลตก่อน
ตาอักเสบสาม
หยิบเลย
กินช็อกโกแลตป้าทำงานแป๊บนึง
ซุปเปอร์กรีนฝาเขียวสาม
เอาทำไมเมียนเล็กมาวันไหน
ซุปเปอร์กรีนพัดสาม
ใช่เหรออันเล็กมันอร่อยนะ
อันใหญ่
ขมิ้นเวียดนามยาจางหก หนึ่ง
เนี่ย
สองสามสี่ห้าหก
จะปอกให้
กินคนเดียวนะ ทำใหญ่ก็ได้
จะปอกให้
ได้เป็นได้เป็นผี
ซุปเปอร์วอร์มหก หนึ่งสองสามสี่ห้าหก ถ่ายรูปเอกไก่ชนหก
เอา ดีดีดี อ๋อ
สี่ ห้าหกหก
พี่ฟ้านี้หนูเอาไปไหนเนี่ย
ไข่ลูกทวีชัยหก สอง สี่ หก
กินกินมันจะเลอะ
ไวต้า
อากาศเล่นมันจะละลาย
ยูคาเอร้อยหกอย่างละหก
มันไม่อร่อยถ้ามันไม่เย็น
อย่างละหก เอ็กซ์ชัวเล็กสามตัวที่เล็กสาม ป้ายปากสอง ครอบจักรวาลแผงหนึ่ง ป้ายปากสอง หัวใบ หัวไว้ครอบรวมสาม ไบโอ กับพาร์ทอย่างละหก ไบโอ บี สิบสองหนึ่งสองสามสี่ห้าหกครบ เก็บยางรัดไว้ก่อน ไบโอหกพาร์ทหก หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหก เข้าจักรวาลแผง สาม ไก่ทองกล่องหก ไก่ทองกล่องหก กำลังดี สาม ซุปเปอร์เอ็น สาม เอเนจี สาม แล้วก็พลังโสม สาม บำรุงเซลล์สาม โค้ดฮอร์โมนสาม คุณม็อบช้ำในสอง คุณม็อบสูตรหนึ่งสอง ครบครับ เดี๋ยวไปแพ็คกันเลย จะ คุณม็อบสอง คุณม็อบช้ำในสอง พลังโสมสาม กำลังดีสาม พวกหนักๆใส่ก่อน ให้ลุกสาม สอง สี่ หก ไข่เอก หก
Let's go.
เก็บอะไร
พวก
ของ Hooray!
เก็บ ไปยายจะขี้เกียจเราไปอยู่กับแม่ไปอยู่กับพี่ข้าวไป
หมดแล้วนะนี่
เดี๋ยวที่
อ๋อ
Wow, I love it.
นี่ลอง
Hmm. That's it.
นี่ครับชั้นแรก ชั้นสอง
Fantastic. Wow, it's so beautiful.
Good job.
So cute.
Goodbye.
Hello there. พ่อมีน้ำมูกไหม พ่อมีไหมน้ำมูก
อะไรคะ
มีน้ำมูกไหม
ไม่มีค่ะ
โอเคหนูไม่ฉีดแล้วนะหายแล้วนะ
จ้า
ไม่ไปหาคุณหมอแล้วนะ
จ้า
No, no, no,
ใส่บับเบิ้ลกันกระแทกเลยนะครับ
That's amazing.
ไอ้พวกมันแตกแตกได้
Wow, I love it.
ใส่บับเบิ้ลก่อน
Okay. No, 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 no. No. Oh. Okay. Let's begin. Good. I can do that. Excellent. Let's go. This. Wow, I love it.
Oh, wow! Fantastic! Great! It's so beautiful. I'll do it. Oh, yes!
So good.
Come on, let's go. Oh, my
กินนะ เอาจานครับผม
It's so beautiful. Okay.
Good job.
เต็มกล่องพอดีนะครับ ให้มันขยับไม่ได้นะ
Let's begin. That's amazing. Aha, let's go. Excellent. Let's do it. Come on.
So good.
Good. Great.
Excellent.
Okay.
No, no.
Okay.
เรียบร้อยครับ พร้อมส่งลูกค้า